อร่อยไหม โอ้ ปลาดุกเลยนะ ผัดพริกเหรอ
ปลาดุกผัดขิง
ปลาดุก
ปลาดุกผัดพริก
ผัดพริก ปลาดุกสับ น่าจะไม่คาวนะ ห้อยจอจิ๋ว ปกติก็จะเดินล่องนี้ ไปหลังร้านนั่นเลย ฮงเส็งโภชนา ตอนนี้น้ำ ก็เลยต้องเดินผ่ากลางบ้าน เข้าไป น้ำสูงหน่อยเขาก็จะทำสะพานให้เดินข้ามไปด้านหลังได้ ประมาณนั้นนะครับฮงเส็ง มาแล้ว นี่ก็ รายการ อาหาร หลากหลาย อ๋อมีปลาเนื้ออ่อนราดพริกด้วยเหรอ ปลาดุกฟูผัดพริกขิง มีความหลากหลายของอาหาร ข้าวกงราดน้ำปลา เดี๋ยวผัดชา ทอดมันปลากาย ประมาณนั้น นี่ก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ เห็นสภาพไหมปิ่มน้ำเลยนี่น้ำเขาบอกเพิ่งลง น้ำเพิ่งลง ที่นี้น้ำมันคงจะท่วมบริเวณนี้ลดลงไปหน่อย นะท่าเรือ นะ ประมาณนั้นปากเกร็ด สะพานพระรามสี่ นะครับนะ ตอนนี้น้ำเจ้าพระยากำลัง ขึ้นมาเลย นี่ไหลแรงนิดหนึ่ง เห็นไหมเห็นสภาพน้ำไหลไหม ตรงนี้แรงนิด ประมาณนั้นแหละครับ แต่คลื่นนี่มาจากไหนตี คลื่น มาจากเรือเหรอ โน่นโอ้นี่เรือ โน่นจะเป็นวัดเตยป่ะน่าจะใช่ไหม ฝั่งโน้นอ่ะ มีหลายวัดอยู่นะเรือนไทยนั้นสวยมาก ไม่รู้เรือนไทยของใครอ่ะ สวย โอเคนะครับบรรยากาศร้านอาหารฮงเส็งโภชนาปากเกร็ด นะครับนี่สภาพ น้ำเอ่อขึ้นมา เดินแล้วจะลื่นไหมต้องระวังอยู่ ลื่นก็แฉะมากเลย แม่กับลูกยัง อยู่ โอเคนะ หน้าน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี ประมาณนั้นนะ ร้านฮงเส็งโภชนา 5 แยกปากเกร็ดริมแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ทอดมันปลากาย อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะกุ้
ไม่ใช่แม่แบ่งของคุณพ่อ
งอะไรเนาะกุ้งผัดกับ อะไรแล้วอันนี้ก็ ผัดเผ็ดปลาดุก แต่ว่า เป็นปลาดุกสับ
จอจิ๋วจริง
อ๋อ
จอจิ๋ว
ไอ้จอ จิ๋ว
จอจิ๋ว
อ๋อ
คือจอจิ๋วจริงจิ๋วจริง
อันนี้อะไรนะหนู
ถ่ายรูปกัน
อะไรนะลูก
กุ้งผัดเม็ดมะม่วงอันนั้น
อ๋อกุ้งผัดเม็ดมะม่วง ดูเขาน่ารักอ่ะเขาทำน่ารักดี โอเค นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศแม่ตุ้ยละ
หิวอย่าง
นั่นน่ะเจ้าพระยา ริมน้ำเจ้าพระยาตอนนี้น้ำท่วม ฮงเส็งโภชนา โอเคนะครับ คุณแม่ถ้าจะหิว โอเค
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอ้
อร่อยมาก
ปลาดุกอะไรนะ ผัดพริกเหรอ
ปลาดุกผัดขิง
ปลาดุก
ปลาดุกผัดพริกปลาดุกผัดพริก
ผัดพริก ปลาดุกสับ
อืมอร่อย
น่าจะไม่คาวนะ
อร่อย
ห้อยจอจิ๋ว โอ้สุดยอด โอเค
อร่อยมาก อร่อยแบบ
ทอดมันเป็นไงคุณแม่
อร่อย
อร่อยทอดมันปลากาย
พี่ปุ๊กยังไงนะ
อันนี้กุ้งผัด
ฮะ
อะไรนะ มะม่วงหิมพานต์เหรอ เรียกไม่ถูกปลากระพงผัดพริกขิง
เดี๋ยวนะ ชิบหายละ อ่ะเดี๋ยวหนูโทรบอกนางก่อน
โอ้เต็มโต๊ะเลย5 อย่าง พระเจ้าขอชิม ทอดมันปลากาย นะครับ อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
ใช้ได้
ต้องกินเขาบอก
ทอดมันปลากาย ก็โอเคอยู่ ทอดมันปลากาย อันนี้ ปลาดุกผัดพริก ลองดู ไม่ได้กรอบกรอบ กรอบกรอบ ไม่คาว
อันไหนอันนี้ใช่ไหม
ปลาดุกผัดพริกใช่ไหม
พอทำแห้ง
ปลาดุกผัดพริกดี ทีแรกนึกว่ามันเป็นชิ้นๆ แต่นี่ก็สับ โอเคเลย ชิมกุ้งสดนะผัดเม็ดมะม่วง ลองดู กุ้งผัดเม็ดมะม่วงอาจจะ <coughs> มีรสเค็มนำไปหน่อย ประมาณนั้นแต่ก็โอเค ครับห้อยจอหน่อย ห้อยจอจิ๋วดีนะโอเคนะ แต่ไม่รู้ห้อยจอปูหรือว่า กุ้งไม่รู้ น่าจะเป็นกุ้งนะ รู้สึกรสน่าจะเป็นกุ้งมากกว่า เขาบอกว่าวันนี้มีขนม ทุเรียนน้ำกะทิติดหาย ลองชิมว่าอร่อยไหม ข้าวเหนียวเป็นยังไง โอเคนะ ข้าวเหนียวอาจจะแฉะไปนิดนึง แต่มันแฉะก็เพราะว่าใส่น้ำกะทินั่นแหละ ประมาณนั้น ก็โอเคพอได้อยู่ นี่บรรยากาศ เทศบาลนครปากเกร็ด เป็นท่าเรือ และนั่นก็คือร้านอาหารฮงเส็ง ที่น้ำท่วม ที่เราอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ดับเพลิง เรือดับเพลิง นี่ก็เป็นท่าเรือ นี่ก็มี ดีต้อนรับ เขามีรูปหงส์ด้วยนะ สงสัยแถบนี้มีมอญเยอะ มีหงส์ สัญลักษณ์เลย ไปท่าเรือ เตี๋ยวเรือท่าน้ำ บรรยากาศ ใต้สะพานพระรามสี่ ประมาณนั้นไม่เห็นระดับน้ำนะ ว่าเพียงใดแต่รู้ว่าน้ำ เมื่อกี้ที่ร้านนั่นน่ะน้ำ เข้ามา